แวนการ์ด V Series Deck Profile
สวัสดีครับ ผมไฟเตอร์ไมวันนี้เราจะมาจัด deck profile แกนบลูสายเนโครแมนเซอร์แห่งคุกน้ำแข็งโคคิวทัสที่มาจากชุด V-EB08 มาพร้อมกับความสามารถ call การ์ดจาก drop zone ได้เต็มสนาม ถ้า drop zone เรามีจำนวนมากเท่าไหร่โคคิวทัสก็จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ไปรับชมความแข็งแกร่งของหมอผีตนนี้กันเลย ก่อนเข้าสู่เนื้อหาหลักขอกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ใบแรก Necromancer แห่งคุกน้ำแข็งโคคิวทัสมี skill call ช่อง vanguard ใน turn ของคุณ ถ้า drop zone ของคุณมี 10 ใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10,000 ถ้า drop zone ของเรามี 20 ใบหรือมากกว่า จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 20,000 บวกอีก1คลิกแทนการบวก 10,000 ยิ่งหลุมเยอะมากเท่าไหร่โคคิวทัสก็จะยิ่งโจมตีแรงยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าหลุม 20 ก็จะบวกคีด้วย และยังมี skill active ช่อง vanguard turn ละ 1 ครั้ง counter blast 1ส่งการ์ดใบบนสุดของเรา 4 ใบลง drop zone call การ์ดจาก drop zone ของคุณไม่เกินตามจำนวนเกรด3ใน soul ของคุณบวก 2 ใบลงช่อง rear guard ถ้าใน soul ของเรามีการ์ดเกรด3มากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งชุบ rear guard ได้เยอะยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปมังกรไร้ชีพสเกลดากอนมี skill call จากมือ การ์ดใบนี้ไม่สามารถ normal call ได้ และยังมี skill call ช่อง vanguard และช่อง rear guard ใน turn ของคุณ unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 2,000 ตามจำนวนการ์ดใน drop zone ยิ่ง drop zone เรามีเยอะเท่าไหร่สเกลดากอนก็จะโจมตีแรงยิ่งขึ้นนะครับ และยังมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี retire unit นี้ การ์ดใบนี้ไม่สามารถ normal call ได้แต่จะสามารถ call จากหลุมได้ด้วย skill ของโคคิวทัสนะครับ เป็นตัวตีที่ตีแรงมาก ๆ เลย ต่อไป Violent Flanker มี skill active ช่อง vanguard หรือช่อง rear guard turn ละ1ครั้ง soul blast การ์ดเกรด3 1ใบ ทิ้งมือของคุณกี่ใบก็ได้ unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5,000 จนจบ turn และในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี คู่แข่งจะไม่สามารถ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์หรือการ์ดที่มีเกรดเดียวกันกับการ์ดที่ทิ้งจากความสามารถนี้ลงช่องการ์ดได้ เป็นการ์ดท่าปิดของแกนบลูนะครับ ต่อไป สัตว์อสูรใต้ทะเลสแคดิกมี skill active ช่อง vanguard หรือช่อง rear guard turn ละ1ครั้ง ถ้าคุณมีการ์ด drop zone 30 ใบหรือมากกว่า ทิ้งการ์ดบนมือของคุณทั้งหมด unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 30,000 และบวก1คริจนจบ turn เป็นใบปิดเกมอีกหนึ่งแบบของแกลนบูนะครับ ต่อไปลูนเชดมี skill auto ช่อง vanguard หรือช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี ส่งการ์ด2ใบบนสุดจากกองลง drop zone unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 4,000 จนจบการต่อสู้ เป็นการที่ช่วยโม่หลุมได้นะครับผม และยังมี skill call ช่อง rear guard ใน turn ของคุณ ถ้า drop zone ของเรามี 10 ใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 4,000 เป็นการที่ช่วยทำหลุมนะครับผมทำให้โคคิวทัสมีตัวเลือกในการชุบ drop zone ลงช่อง rear guard ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปกรีเชดมี skill call ช่อง vanguard หรือช่อง rear guard ใน turn ของคุณ ถ้า drop zone ของคุณมี 10 ใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5,000 โจมตี 14,000 นะครับ และยังมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อการ์ดใบนี้ลงสนามที่มือของคุณ 1 ใบ ส่งการ์ดใบบนสุดของกองเรา 2 ใบลง drop zone นำการ์ดใน drop zone 1 ใบที่ไม่ใช่กริชเชดกลับขึ้นมือ เป็นการ์ดที่ช่วยในการเปลี่ยนมือใน drop zone ได้นะครับ และยังช่วยทำหลุมได้อีก ต่อไป Stormlight Ghost Ship มี skill call จากมือ การ์ดใบนี้ไม่สามารถ normal call ได้ และยังมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อการ์ดใบนี้โจมตี unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 15,000 จนจบการต่อสู้นั้น เมื่อจบการต่อสู้นั้นจั่วการ์ด1ใบ และ retire unit นี้ เป็นการ์ดที่มี skill ฟาร์มได้นะครับผมจากการจั่วการ์ดต่อไปกัปตันไนมิสมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อลงสนาม counter blast 1 call การ์ดเกรด1หรือต่ำกว่าจาก drop zone ของคุณ 1 ใบลงช่อง rear guard ถ้า drop zone ของคุณมี 10 ใบหรือมากกว่า คุณสามารถ call การ์ดใบนั้นได้โดยไม่สนเกรดของการ์ดที่ถูก call ต่อไปชายสุดฟู่ฟ้าโรมิโอมี skill call ช่อง rear guard ถ้า drop zone ของเรามี 10 ใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 4,000 boost 12,000 ได้นะครับ และยังมี skill auto เมื่อถูก ride ทับ counter blast 1นำมือ 1 ใบเข้าสู่ soul ส่งการ์ด3ใบบนสุดของเราลง drop zone และนำ drop zone 1ใบกลับขึ้นมือ เป็นการที่ทำให้เราสามารถนำเกรด3เข้าสู่ soul ได้นะครับ เพื่อเล่นคู่กับ skill ของโคคิวทัสนะครับ ต่อไปนักกวีวายชนอัลฟิโอมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อการ์ดใบนี้ลงสนามจากมือ ถ้า drop zone ของเรามี 10 ใบหรือมากกว่า ทิ้งมือของคุณ 1 ใบ counter charge 1ใบ และ soul charge 1ใบ เป็นการ์ดที่มี skill ช่วยหงาย dam ได้นะครับ ต่อไปแมนชีละลอกคลื่นมี skill auto ช่อง rear guard เมื่อการ์ดใบนี้ลงสนามจาก drop zone soul blast 1จั่วการ์ด1ใบ unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 4,000 จนจบ turn เป็นการ์ดที่มี skill ช่วยหาของได้นะครับ จากการจั่ว ต่อไปผีน้อยแพทมี skill call จาก drop zone ในขณะที่ vanguard ของคู่แข่งโจมตี ถ้าคุณมี drop zone 10 ใบหรือมากกว่า สามารถ call การ์ดใบนี้ลงช่อง guardian ได้ และยังมี skill auto เมื่อการ์ดใบนี้ถูก retire จากช่อง guardian bind การ์ดใบนี้ การ์ดใบนี้ก็จะสามารถ guard จาก drop zone ได้นะครับ ถ้า vanguard ฝ่ายข้ามโจมตีเข้ามา เป็น shield 15,000 นะครับ ต่อไปผีน้อยดอลเป็น PG เกรด1นะครับผม และยังมี skill auto ช่อง vanguard เมื่อการ์ดใบนี้ลงสนามจั่วการ์ด1ใบ จากนั้นทิ้งมือของคุณ 1 ใบนะครับ การ์ดที่ช่วยเปลี่ยนมือได้นะครับผมถ้าลงช่อง van ที่ผมใส่ PG 1 ใบ เพราะว่าสามารถวนเล่นกับกรีชเชดได้นะครับกรีชเชดก็จะสามารถนำการ์ดจาก drop zone 1ใบกลับขึ้นมือได้ สามารถวน PG มาการ์ดได้เรื่อยๆนะครับ และถ้าเรา ride เกรด3เรื่อยๆเราก็จะได้ protect กลับขึ้นมาการ์ดได้เรื่อยๆนะครับผมก็ถือว่าเป็น sentinel เหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็น trigger นะครับ ใบแรกแบนชีน้ำวนเป็น critical trigger ต่อไปไนสปิริตเป็น critical trigger ต่อไป Mortal Mimic เป็น critical trigger ต่อไปผีน้อยลิกเป็น heal trigger ต่อไปเป็นตัวเริ่มซอมบี้นำทาง เมื่อถูก ride ทับจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ ต่อไปไปชม test combo กันเลยครับ เข้าอยู่ช่วง test combo กันเลยครับ เริ่มจากช่วง ride เกรด2เลยครับผม แต่ว่าเกรด1เราควรยืนเป็นโรมิโอเพราะว่าโรมิโอมี skill บอกว่าเมื่อถูก ride ทับนะครับ counter blast 1นำมือของเรา1ใบเข้าสู่ soul โม่การ์ดไปหมด3ใบลง drop zone แล้วก็หยิบ drop zone 1ใบกลับขึ้นมือได้นะครับ และเราสามารถนำเกรด3เข้าสู่ soul เป็นค่า cost ได้ เพราะว่าเพื่อมาเล่นคู่กับโคคิวทัสนะครับ ยิ่งใน soul เรามีเกรด3มากเท่าไหร่เราก็จะชุบได้เยอะยิ่งขึ้นนะครับผม อ้าวผมจะ ride เป็นรูนเชดนะครับผม skill ของโรมิโอครับ ถูกเลยครับ counter blast 1นำมือ1ใบเข้าสู่ soul จังหวะนี้ผมจะเติมเกียร์3เข้าสู่ soul เลยครับ โม่ใบบนสุด3ใบ จากนั้นเลือกหลุม1ใบกลับขึ้นมือได้นะครับผมเลือก critical แล้วกัน จากนั้นผมจะลงเป็นรีเชดนะครับผม ช่วงต้นเกมเราควรทำหลุมให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมทิ้งมือ1ใบครับผม โม่2ใบ หยิบ1ใบกลับขึ้นมือได้ หยิบเป็น critical ครับ เพื่อเอามาเป็น shield guard นะครับผม จากนั้นจะโจมตีแค่นี้แหละครับรูนเชดโจมตีครับผม เมื่อออกโจมตีครับ โม่2ใบครับผม บวกอีก 4,000 นะครับ บวกอีก 4,000 เดี๋ยวเช็คเลยครับ heal trigger ครับผม พลังให้ข้างครับผม แล้วก็ฟื้นฟู1 damage ช่วงเล่นต้นเกมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ส่วนใหญ่เราจะพยายามทำหลุมให้ได้เยอะที่สุดนะครับ รอบนี้เราทำได้ไปประมาณ7ใบนะครับ เข้าสู่ช่วง ride เกรด3กันนะครับเราจะ ride เป็นโคคิวทัสเลยนะครับผม ride ลงช่อง van เลย protect 1ครับผม จากนั้นเราจะกด skill ของโคคิวทัสนะครับ counter blast 1โม่การ์ดไปหมดสุด4ใบครับผม จากนั้นเลือกชุบการ์ดในหลุมตามจำนวนเกรด3ใน soul บวก2ครับผม ตอนนี้เกรด3ใน soul มี1ใบครับผม เพราะนำเข้าจาก skill โรเมโอ ก็จะเป็นชุบได้3ใบครับผม ถ้าเราจะฟาร์มเราก็ต้องชุบใบนี้ก่อนนะครับผมโกชิปบอกว่า การ์ดใบนี้จะไม่สามารถ normal call ได้ครับผม แล้วก็เมื่อโจมตีจะบวก 15,000 จนจบการต่อสู้นั้น จากนั้น retire การ์ดใบนี้แล้วจั่วการ์ด1ใบครับผม ก็เป็นใบฟาร์มนะครับ ชุบมา2ใบเลยปึ๊บปึ๊บ อีกใบหนึ่งก็เป็นเกรด1ก็ได้ หรือในกรณีนี้ครับผมเราก็จะสามารถ ฟาร์มหลุมก็ได้นะครับ เล่นเป็นกีเชดก็ได้นะครับสามารถฟาร์มหลุมได้แล้วก็หยิบของเล่นในหลุมกลับขึ้นมือได้ หรือว่าหยิบฮิวหยิบคิมากาดก็ได้ครับผม เล่นปึ๊บ ผมเลือกฟาร์มแล้วกันครับ แล้วก็ชุบโรมิโอ จากนั้น skill ของโคคิวทัสนะครับผมเป็น skill con นะครับ ถ้าในหลุมเรามี10ใบหรือมากกว่าจะบวก 10,000 นะครับผมจากนั้น skill ของโคคิวทัสนะครับถ้าหลุมเรามี10ใบหรือมากกว่าจะบวก 10,000 ครับและถ้ามี20ใบจะบวก 20,000 บวก1 cri แทนการบวก 10,000 นะครับผมตอนนี้หลุมเรามี2 4 6 8 9ยังไม่ครบครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเราสามารถ เอาโกชิปโจมตีก่อนได้ครับผมแล้วก็ retire จั่วหลุมก็จะเป็น10พอดีครับผม อันนี้โจมตีครับผม บวก 15,000 ครับ จากนั้นตีเสร็จ retire ครับผมจั่วการ์ด1ใบครับ คราวนี้หลุมก็ครบ10ใบแล้วครับผมโคคิวทัสจะบวกพลังเพิ่มขึ้นอีก 10,000 ครับแล้วก็สามารถนำ van โจมตีได้เลยนะครับ combo ช่วง ride เกรด3ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็เป็นช่วงฟาร์มของแกนบูนะครับแล้วก็สามารถบุกได้ด้วยเพราะโกชิปสามารถโจมตีได้ถึง 24,000 ถ้าไม่ต่อ boost นะครับแต่ถ้าต่อ boost ก็ 32,000 แรงขึ้นไปอีกนะครับผมเข้าช่วง combo ท่าปิดกันเลยครับเข้าสู่ช่วง combo ท่าปิดนะครับผมผมจะ ride ไปเลยครับผมโคคิวทัสอีก1ใบครับผม protect เพื่อเอาเกรด3ใน soul ให้เยอะยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้มี2ใบแล้วครับผม จากนั้นกด skill ของโคคิวทัสเลยครับ counter blast 1โม่4ใบครับผม จากนั้นชุบ rear guard ตามจำนวนเกรด3ใน soul บวก2นะครับ ใน soul ผมมีอยู่เกรด3อยู่2ใบครับผม ก็บวก2จะเป็น4ใบชุบได้4ใบครับผม ถ้าเราจะปิดแล้วเราควรเล่นเป็นแฟงเกอร์นะครับผมมี skill บอกว่า soul blast การ์ดเกรด3นะครับผมเราทิ้งมือกี่ใบก็ได้ unit นี้บวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5,000 นะครับและในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีครับผมคู่แข่งจะไม่สามารถปา sentinel ได้ครับผมแล้วก็ตามเกรดที่ถูกทิ้งไปครับผมจะไม่สามารถนำลงช่องการ์ดได้นะครับ ก็ชุบเป็นแฟรงเกนสไตน์เลยครับผมแล้วก็ชุบ แบนชีแล้วลอกคลื่นครับ ส่วนใหญ่ก็ถ้าชุบถ้าเราไม่อยากให้กองเสียไปมากกว่านี้เราก็ไม่ต้องชุบก็ได้ครับผมแต่ว่าผมจะชุบเพราะว่า แบนชีจะมี skill จั่วและบวกอีก 4,000 ด้วยนะครับผมถ้าถูกชุบลง drop zone และถ้าหลุมเรา 30 เราก็จะสามารถเล่นเป็นสแคดิกได้นะครับผม skill ใบนี้บอกว่าถ้าหลุมเรา 30 ใบหรือมากกว่า สามารถทิ้งมือของเราทั้งหมด unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 3,000 บวกอีก1 cri นะครับผม ก็ตีออกเดี่ยวๆ 42,000 เลยนะครับ แล้วตอนนี้หลุมเรายังไม่น่าถึงนะครับผมก็จะลงเป็นสเกลดากอนนะครับผม ใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบนะครับผมที่โจมตีแรงมากเลยครับผมสเกลดากอน แล้วก็อีกเกรดหนึ่งอีกหนึ่งใบครับผม ลงเป็นโรมิโอแล้วครับต่อ boost หลัง van ก็ได้ครับผม จากนั้นผมจะกด skill ของแบนชีแล้วลอกคลื่นครับผม soul blast หนึ่งใบครับผม เมื่อการ์ดใบนี้ลงจาก drop zone ครับ ผมจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม แล้วก็การ์ดใบนี้บวกอีก 4,000 ครับผมเป็น boost 12,000 นะครับ แล้วก็ skill โคคิวทัสครับผม ในหลุมเรามี 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 21ตอนนี้หลุมเรามี 21 ใบแล้วครับผมก็จะบวก 20,000 บวก1 cri นะครับ บวก 20,000 ครับผม บวกอีก1 cri ครับ แล้วก็ skill Skull Dragon นะครับผม หลุมเรามี 21 ใบครับ บวกไป 42,000นะครับผม แรงมากเลยครับผม 42,000 แล้วก็กด skill ของ Violent Flanker ครับผม soul blast การ์ดเกียร์3ออกมาครับผม ทิ้งมือกี่ใบก็ได้ครับ ปกติถ้าเราทิ้งก็จะเป็น0ครับผม 1 2 แต่ถ้าเราเจอ clan ที่สามารถบวก shield ให้กับเกรด3ได้ หรือว่าเกรด3มี shield ก็สามารถทิ้งเกรด3ได้ครับ เพื่อห้ามการ์ด0 1 2 3 แล้วก็ sentinel ครับผม ก็ทิ้งไปเลยครับ 0 1 2 3 ครับผม แล้วก็ห้าม sentinel ครับ แล้วการ์ดใบนี้บวกพลังเพิ่มขึ้นอีก 5,000 ครับผม combo ท่าปิดของแกนบูก็จะมีประมาณนี้นะครับผม การตั้งบอร์ดของแกนบูส่วนใหญ่ก็จะเป็น Flanker นะครับผมที่สามารถห้ามการ์ดได้ แล้วก็ถ้าหลุมเราถึง 30 เราก็สามารถเล่นเป็นสแคดิกได้นะครับผมเพราะบวก 30,000บวกอีก1 cri แล้วก็ ยังมี Skull Dragon อีกนะครับผม ถ้าฝ่ายข้าม5 damage แล้วก็การ์ดยากแน่นอนครับผม บวก 2,000 ตามหลุมของเรานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อ่านทุกคอมเมนต์สำหรับวันนี้ไฟเตอร์ไม้ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ